สวัสดีแต่เช้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้สาวหม่องก็มาพบมาพ้อคือเก่าแล้วพี่น้อง เอาสาวหม่องอัปเดตอากาศเกือบทุกมื้อเด้อพี่น้องช่วงนี้หน้าหนาวจ้า บ้านสาวหม่องก็จะอยู่ประมาณสิบสี่องศาแล้วพี่น้องอากาศหนาวแล้วจ้า รักษาสุขภาพเด้อจ้า จากสาวหม่องคนลำมาศเนาะพี่น้อง มื้อนี้กับสาวหม่องก็ตื่นแต่เช้าๆเนาะจ้า ประมาณตีห้าครึ่งเนาะพี่น้อง สาวหม่องก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหม่องนำแหน่เด้อจ้า ถ้ามักคลิปสาวหม่องก็กดติดตามให้สาวหม่องนำแหน่เด้อ บรรยากาศช่วงเช้าๆพี่น้อง ก่อนจิไปเฮ็ดการเฮ็ดงานสาวหม่องก็สิมาทอดปลาที่สาวหม่องไปจับแล้วพี่น้องปลาขอนอยู่ในทุ่งนาน่ะจ้า สาวหม่องก็ทอดกินกับข้าวเหนียวกับตำป่นเนาะ ยามมื้อเช้าร้อนๆจ้า แซ่บ เหมาะเด้อจ้าสำหรับอากาศหนาวๆมื้อนี้สาวหม่องกินกับข้าวเหนียวก็พอดีเลย ทอดกรอบๆเนาะจ้า ข้าวเหนียวไหม้ร้อนๆสาวหม่องนึ่งเสร็จแล้วจ้า นี่ฮ้อนๆเลยพี่น้อง อู้ นี่จ้า ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยจ้ะ กินกับทอดปลาเนาะพี่น้อง ของคู่กันเลยจ้า คนอีสานบ้านเฮามักกินข้าวเหนียวเด้อจ้า กินข้าวเจ้าเป็นบางท่านเด้อพี่น้อง ส่วนมากก็กินข้าวเหนียว บ้านสาวหม่องก็กินข้าวเหนียวจ้า ข้าวเหนียวฮ้อนๆข้าวไหม้หอมๆเด้อจ้า มากินข้าวกับสาวหม่องเด้อ ปิดไว้ก่อนพี่น้อง มันเย็นๆ อากาศมันหนาว สาวหม่องก็ปลูกคะน้าไว้พี่น้องกำลังเกิด กำลังสิใหญ่จ้า อีกจักหน่อยก็เอาไปแต้มได้ดอก ปลูกให้มันใหญ่จักหน่อยเราก็เอาไปแต้มเนาะจ้า มาแปลงนี้ก็สิเป็นผักกาด ผักกาดกวางตุ้ง เอาไว้ถ้าไปผัดใส่หมูแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง นี่จ้ะ ผักกาดกำลังงามเลย อากาศหนาวมันมัก ถ้าปีใดหนาวหนาวนี่แฮ่งงามคักจ้ะ มีแต่ต้นใหญ่ๆ อันนี้เพิ่นกำลังขึ้นไร้สารเคมีด้วยนะจ้า ปลอดสารพิษ นี่ ยังมีฮอยแมงกินอยู่จ้า อันนี้ก็เป็นต้นมังคุดจ้ากำลังใหญ่ ปลูกได้สามปีแล้วล่ะพี่น้องกำลังใหญ่จ้า นี่ต้นมังคุด กำลังงามกำลังแตกพุงงามเลยจ้า อันนี้ก็สิเป็นต้นอโวคาโดพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าพันธุ์อิหยัง เอามาปลูกลืมชื่อพันธุ์ ใหญ่ไวไวปลูกปีกายนี่จ้า นี่แตกพุ่มบักใหญ่เลย ซื้อมาต้นละสามร้อยห้าสิบ กำลังงามเป็นตาได้กินอยู่ดอกเนาะจ้าอะโวคาโดจ้า นี่ ใบมันพี่น้อง ต้นอะโวคาโด คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะพี่น้อง สาวหม่องก็ขอลาไปกับต้นอะโวคาโดนี่เด้อจ้า ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมรับเบิ่งเนาะจ้า บรรยากาศบ้านสาวหม่องบรรยากาศดีดีพี่น้องบรรยากาศกำลังหนาวเย็นเลยจ้า นี่ต้นอะโวคาโดสาวหม่องกำลังงามจ้า สาวหม่องก็ขอปิดคลิปไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า